นี่นะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ FC ทุกๆ ท่านเลยนะครับ
มา มา
เดี๋ยววันนี้จะพามาดูปู จับปูสองตัวใส่กระด้ง <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ปูถอย ถอย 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 ถอย
มา มา
เนี่ยนะครับ เอา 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 <laughs> แม่อ้อยจะมุดน้ำแล้ว นี่ นอนลง เออ เออ นอนละ แม่อ้อย ผู้หาย เห็นแต่หน้าผาก นี่ ผมอยู่นี่